ครับผมดิวอรุณพงษ์นั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีเจอาคีด้วยครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมาก
เอ้ยทำไมเล่า
คือพอจะได้คุยกับดิวเนี่ยพี่ที่นี่บอกว่าดิวเขาเคยมาที่ยูทแล้วนะเขาแบบซีกับยูทเรามากเลย <laughs> ดิวจำได้ใช่ไหมครับตอนที่มาที่ยูทตอนนั้น
โอ้ยจำได้ครับ ไป
อืม
โคราชแล้วตอนนี้เป็น friend กับดีเจมอนที่ Facebook ด้วยครับ
เออสุดยอดเลยอ่ะ ดีเจมอนอยู่ตอนเช้าเสียดายเออนะครับ
ครับ ครับผม
เอาดิวครับเป็นไงบ้างครับผมที่ตอนนี้ฝนตกไหมครับที่กรุงเทพ
กรุงเทพเหรอตอนนี้ยังไม่ตกแต่ทำท่าแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว
อืม หลังจาก
ที่โคราชเป็นไงครับโคราชตกไหม
โอ้ตอนนี้ ฝนตกครับคุณดิว
อ๋อยังขนาดเลย
แล้วหลังจากครั้งนู้นนะครับได้มาโคราชบ้างไหมครับ
น่าจะไปเป็นแบบอีเวนต์มากกว่าครับประปรายครับ
อืมรู้สึกว่าผมอ่ะ
ครับผมแต่ว่า
ได้เห็นคุณดิวในรายการแบบร้องเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมล่าสุด แวบ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ๆมีไหมครับ หรือผม
The Mask Singer ครับ The Mask Singer
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ยังว่าเห็นหน้าแวบๆอยู่นะครับ
ครับผม
เอาล่ะครับ มาถึงเรื่องของผลงานเพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นี้
ครับ ครับ
คือผมอ่ะเห็นจากน้องคนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่ที่ห้องอัดคือน้องน้ำ
อ๋อนั่นเพื่อนสนิทผมเลย
เอาเหรอครับ โอ้โห
ครับนั่นเพื่อนสนิทผมเลยคุณน้ำฝน
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีเพื่อนเป็นศิลปินสุดยอดขนาดนี้นะครับเนี่ย
เอ้ยจริงๆคือนี่แหละเป็นคนที่พาผมไปประกวดเดอะสตาร์เลยนะคุณน้ำฝนเนี่ย
<laughs> เอาจริงเหรอครับ
จริง
อ๋อเฮ้ยผมไม่รู้ครับผมเล่นดนตรีอยู่กับวงเขาไง
ๆอ๋อ
อืมอ๋อแต่เขา ไม่ได้เข้ารอบใช่ไหมคุณดิวได้เข้ารอบไปแทน
ครับก็คือแบบว่าก็ไปด้วยกันแหละเรื่องของเข้ารอบไม่เข้ารอบยังไงอันนี้มัน แล้ว
งาน
ก็ตามนั้นกันแล้วกันเนาะ
เออ <laughs> โอเคโอเคนะครับผมอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะนะพอผมไปเห็นปุ๊บคือผมมาสะดุดครั้งแรกเลยชื่อเพลงครับไอ้บ้าเอ๋ย
อ่า ครับ
มันยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ไอ้บ้าเอ๋ยเนี่ยมันคือเป็นอาการ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการสบถกับตัวเองการว่าตัวเองนี่แหละครับผมเชื่อว่าแบบหลายๆคนอาจจะเคยเป็นนะแบบเฮ้ยถามตัวเองว่าเนี่ยสมมติแบบ เรา เผลอกำลังลดน้ำหนักอยู่แล้วเราเผลอกินอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะแบบ รู้ตัวอีกทีอ้าวลดน้ำหนักอยู่ไอ้บ้าเอ้ยทำไปแล้ว
อืม <laughs> ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นคำสบถสั้นๆง่ายๆที่แบบ ตามสถานการณ์ต่างๆที่คนใช้กันทั่วไปเลยแต่สำหรับเพลงนี้เนี่ยมันจะใช้กับชีวิตรักครับ
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคย ไม่รู้แหละหลายคนหรือเปล่าแต่ว่าผมอ่ะเคยแอบชอบ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอมารู้ตัวอีกทีเนี่ย เราทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเขาไปมากมายขนาดนั้นทำไมทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ได้รักเราตอบอยู่แล้วเลย
โอ้โฮบ้าเออ
ตะเกียกตะกายทุ่มเทเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึงสักทีแล้วพอมารู้ตัวอีกทีปุ๊บ ไอ้บ้าเอ้ยทำอะไรอยู่
เออ อืมอย่างงี้นี่เอง
ครับ
เราก็เลย
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ
โทษใครไม่ได้ก็โทษตัวเองเพราะว่าเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้รักเราอยู่แล้ว
อื้อฮือนะครับใช้เวลาแต่งนานไหมครับเพลงเนี้ยทำดนตรีอะไรนานไหมครับ
ถ้าเกิด เวลาแต่งสำเร็จออกมาเป็นเนื้อเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ ที่แต่งเป็นเพลงสำหรับเนื้อทำนองนะครับแต่ส่วนของเรื่องการเรียบเรียงดนตรีเรื่องอะไรแบบเนี้ยก็คือประมาณ เดือนหนึ่งได้ประมาณนั้นครับเพราะว่าต้องจัดการ
อืม
demo เอาเข้าเอาออกแล้วก็กว่าจะไปเจอทีมที่ ช่วยเราทำได้อะไรแบบนี้มันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยทำเสร็จเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วแหละ
2ปีแล้วเหรอครับ
2ปีแล้วครับ2ปีแล้วครับ
อ๋อนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าช่วง2-3ปีนั้นคุณดิวเหมือนมีเพลงแต่เป็นเพลงแบบสบายๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ฮะก็คือตอนนั้นเนี่ยยังอยู่กับ Music Cream ครับผมแล้วก็เราได้ร้องเพลงละครมาตลอดเราทำซิงเกิล ในสิ่งที่รู้สึกว่าคนฟังอยากฟังในมุมของเราแบบนี้มาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ซึ่งเพลงนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลยซึ่งเพลงนี้มันคือตอบโจทย์สนองความต้องการของเราล้วนๆเลย
ผมชอบมากผมบอกเลยว่าเพลงนี้โดนจริงๆเพราะว่าผมอะชอบคุณดิวตั้งแต่ตอนประกวดที่คุณดิวอะเอาเพลง วงไฟมาร้องอะมันคือความเป็นป๊อปร็อกอะผมชอบป๊อปร็อกครับคุณดิวสุดยอด
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> นะฮะเอาแล้วเพลงนี้
นี่ก็คือความร็อก ความร็อกมันอยู่กับคนไทยอยู่แล้วไงฮะ
อาใช่ครับ การร้องเพลงการดีไซน์มันยากยังไงบ้างครับอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
การร้องเพลงการดีไซน์ยากยังไงคือเพลงนี้เนี่ย ตอนที่ร้องนะครับ ผมใช้คำนี้ดีกว่าว่าผมไม่ได้คิด
อืม
ผมปล่อยตาม feeling ไปเลยผมไม่ได้คิดผมไม่ได้ดีไซน์ผมไม่ได้อะไรเลยมันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนั่นเลยครับคือมันเป็นอาการของคนคนหนึ่งที่มันบ้ามันตีอกชกหัวตัวเองแล้วก็คิดเองอยู่ในหัวตลอดแล้วก็ด่าตัวเองอยู่ในหัวตลอดนะโมเมนต์นั้นที่ผมร้องนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยออกมาเป็นแบบบ้าบ้าบ้าโอ๊ยไม่ไหวแล้วคือมันอึดอัดจนแบบ
อ๋อ ครับ อื ม อ๋อ
ไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ
ก็เลยรวมไปถึง MV ด้วยหรือเปล่าครับที่ออกมาตาม feel ใช่ไหมครับ
ด้วยครับคือตัว MV เนี่ยเราทำหลังจากนั้นเราเพิ่งทำกันได้ไม่นาน
อืม
คือหลังจากที่ไปออก The Masked Singer แล้วเอาเพลงนี้ขึ้นไปร้องบนเวทีถูกไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยต้องรีบกลับมาทำ MV กัน เพราะว่า
อืม
เราจะต้องรีบปล่อยมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมโอ้โฮ MV เท่มากอยากให้คุณผู้ฟังได้ไปดู นะฮะ
ขอบคุณครับ
คุณดิวหล่อมาก MV นะครับดำหมดเลยครับ <chuckles> นี่ <chuckles>
<laughs> หล่อมากตรงไม่เห็นหน้านี่แหละฮะ
<chuckles> นะฮะแล้วก็มาแต่กี่เพลงกี่อัลบั้มเปลี่ยนทรงผมตลอดนะครับมาทรงผมนี้อยากเห็นเข้าไปดูเลยนะฮะ อันนี้เป็นทรงใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมคุณดิวครับ
ก็ใช่แหละครับทรงใหม่ล่าสุดเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็น โก ของผมในการไป The Masked Singer ด้วยอีกอย่างหนึ่งกันว่า
อ๋อ
ปกติแล้วอ่ะคนเวลา ขึ้นชื่อดิวอรุณพงศ์หรือ Dewthestar มาเนี่ยคนก็จำภาพดิว dreadlock ถูกไหมฮะ
อาใช่ๆครับ
เป็นหัว dreadlock เลยถูกไหมฮะแต่ว่าพอไป
ครับ
The Masked Singer เนี่ยคือเราไม่ได้เผยหน้า เรามีแต่เสียงของเราอย่างเดียวแล้วเราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าคนฟังเสียงของเราอย่างเดียวเนี่ยเขาจะโอเคไหมเขาจะจำได้ไหมเขาจะชอบเสียงเราอย่างเดียวแบบนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยแบบว่า
อา
อยากให้ทุกคนมองข้ามเรื่องทรงผมไปซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าถามผมว่ากลับไปไว้
อืม
dreadlock อีกทีได้ไหมผมก็คงจะไว้ไม่ได้แล้วเพราะว่า หนังเคเบิลผมไปหมดแล้วครับ
<chuckles> หนังเคเบิลนะเออ
หนังเคเบิลผมแบบโอ้โหตรงกลางนี่แทบจะเป็นไข่ดาวแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม <chuckles> อ้าว
ก็คือว่ามันก็คงต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาและก็ตามวัยที่เหมาะสมสมควรของเราอะไรแบบนี้ฮะ
ได้เลยแต่ลุคนี้แบบว่าเท่มากครับเพราะว่าผมเห็นนะ
ครับ
มี ผมเข้าไปส่องไอจีเมื่อกี้
เต่า
มีการ cover challenge ด้วยเหรอครับเป็นเต้นๆน่ะไอ้บ้าเอ๊ยแบบ challenge อะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าหาทำไปเรื่อยเหรอครับ
อาทำไปเรื่อย อ๋อ
หาทำไปเรื่อยเลยนะเรื่องด้วยแบบว่าเรามา ทำงานเองเรามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาโปรโมทมา ทำสิ่งต่างๆเองเนี่ย
อืมครับ
มันก็เลยมีเขาเรียกว่าอะไร ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ มัน
อืม
คงจะต้องมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องแบบเรียนรู้ทดลองในการโปรโมทไปเรื่อยนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าอยากลองดูเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ครับ
สมมุติว่าการ เต้นมันคือการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งของคน
ครับ
ไอ้บ้าเอ๋ยเนี่ยมันเป็นเพลงที่เราใช้เพื่อระบายอารมณ์อย่างหนึ่งในการสื่อสารในการร้องออกมาเหมือนกันถ้าเกิดเต้นมันได้ระบายด้วยเนี่ย มันก็คงจะได้อีกฟีลลิ่งหนึ่งของเพลงนี้เหมือนกันได้ความสุขอีกอย่างหนึ่งของเพลงนี้เหมือนกันผมก็เลยไปแบบว่าน้องน้องที่รู้จักกันเนี่ยช่วยเต้นให้หน่อยสิลองช่วยเต้นให้หน่อยสิ
อืม ครับ
เอ้ยบอกมามันก็แบบเฮ้ย work นะเท่เท่อยู่เลยนะ
เป๊ะเลยครับ ครับแข็งแรงมาก
แล้วก็แม้จะเต้นยากไปนิดนึงก็ตามแต่
อื้อฮือ สุดๆเลยนะครับก็ลองเข้าไปตามดูกันได้นะครับเอาล่ะก็
ครับผม
สุดท้ายให้คุณดิวได้เดี๋ยวทักทายแฟนคลับบ้าน Dewthestar หน่อยได้ไหมครับเห็นว่ามารอเยอะเลย
โอ้ยก็ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือมีแต่ผมไปโพสต์ไปใน IG ว่าให้รอฟังได้เลยนะ ตอนนี้ 3:30
ครับ <chuckles>
มีคนมารอแล้วขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนที่ ยังอยู่ให้กำลังใจกัน แล้วขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเพิ่งเป็นแฟนคลับเข้ามาใหม่จากรายการ The Mask Singer แล้วก็หรือว่าตามมาจาก IG ของน้องๆหลายๆคนที่ผมให้ขอความช่วยเหลือในการโปรโมทเพลงด้วยก็ตามแต่นะครับขอบคุณมากๆเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยเอารู้ไหมแค่คุณฟังเพลงแค่คุณรู้สึกไปกับมันหรือว่าอยากฟังเพลงที่
ครับ ครับ อืม
Youth FM แล้วขอเข้ามาอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกแบบนี้คือมันมีกำลังใจในการทำเพลงต่อไปสำหรับผมมากๆแล้วขอบคุณมากๆจริงๆครับ
อื้อฮือแล้วก็นอกจากผลงานเพลงยังสามารถติดตามคุณดิวได้ที่ รายการวิทยุใช่ไหมครับที่ไหนฮะ
ใช่ครับใช่ครับที่กรุงเทพเลยครับ98 EBS โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะให้โปรโมทรายการวิทยุด้วย
นี่ เต็มที่เต็มที่นะครับผม ขอบคุณมากนะครับคุณดิวถ้าเกิดมาอีกก็ทักทายเฟซดีเจมอนหรือมาหาผมก็ได้นะครับผม
ได้เลยได้เลยได้เลยขอบคุณมากๆนะครับ
โอเค ขอบคุณครับคุณดิวอรุณพงศ์
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
โธ่ไอ้บ้าเอ้ยแค่ใจตัวดีก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งปีไม่ยอมแค่ ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆแบบเดิมย้ำๆอย่างนี้ทุกวันเรื่อยไป
ไอ้บ้าเอ๋ยนะครับแหมสุดยอดเลยนะฮะก็เรียบร้อยนะครับ phone in กันไปนะ